นี่เธอ,เอแถวนี้นะ่ะมีประตูไหมเมื่อกี้เขาพูดว่าประตูใช่ไหมอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่า<อ>นี่เธอ <Hey. S 2> ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่้องเปิดประตูบานนี้ให้ได้ไม่ใช่เหรอคะประตูบานนี้จะเปิดไปสู่ สถานที่อันเปล่าเปลี่ยวที่ผู้คนหลงลืมไปส,ส,สิ่งที่อยู่อีกฝ้าของประตูวันจะนำพามาซึ่งหายันนะแล้วนะส่วนแก oo. ้น่ะมันตัวเกะกะเจ้านี่มันอะไรกันก็หอกระชัยมนเนี่ยเดี๋ยวสิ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 คุณโชต่าถ้าเธอตามมาด้วยฉันก็ลำบากแย่สิพูดอะไรแบบนั้นเป็นแค่เก้าอี้แท้ๆแบงฉันด้วยเจ มาจะคิวชูพืมาหาแมวเนี่ยนะนับจากนี้ไปจะมีคนตายมากมายคุณโต่ารอเดี๋ยวสิคะคุณซูซูเม่เธอใช้คุณแจนล็อกประตูซะขอร้องละฉันทำมันไม่ได้แล้วเจ้าซูตามันทำไมสำเร็จสินะแล้วนี่เธอไม่กลัวเลยเหรอฉันกลัวโลกที่ไม่มีโชต่ายิ่งกว่าอีกค่ะ จะให้ลืมลงได้ยังไงยังไงก็จะไปช่วยให้ได้ขออนันตงดูแลตัวเองให้ดีก่อนนี้แม่รู้สึกว่าลูกกาลังทําเรื่องที่สําคัญอยู่นะจงหวนคืนสู่จุดกำเนิดจงหวนกลับคืนไปดีมาดีนะไปดีมาดีนะไปด,นะมดีมาดีนะไปแล้วนะคะผลงานกลับโดยมัคโตะชินไค